วอนท่านยมมาบาลขอให้ลงมารับคนอับปลี กลับนรกวันนี้หนอมีนี้รัฐบาลช่อชน หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนหนีไม่พ้นเวรกรรมตามทันเอ้าเมาอำนาจ อำนาจเอาเงินตรามาเป็นใหญ่แผ่นดินลุกเป็นไฟใหม่หัวใจพี่น้องวัดแล้วแผ่นดินไทยลุกขึ้นสู่ ขึ้นสู่ย้อมถวายชีวิตจับคนผิดมาลงทันแผ่นดินสูงเทียมฟ้า วอนท่านยมมาบาลขอให้ลงมารับคนอับปลี กลับนรกวันนี้หนอมีนี้รัฐบาลช่อชน หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนหนีไม่พ้นเวรกรรมตามทัน หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน หนีไม่พ้นเวรกรรมตามทัน หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน หนีไม่พ้นเวรกรรมตามทัน สุดยอดจริงๆเอาพลังมาจากไหนเนี่ย ฮะ สะสมไว้เยอะใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดู ท่านผู้ชมข้างล่างแต่ละคนนี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมารวมกันได้ อายุรวมกันแล้วได้หลายหมื่นปี <laughs> พี่สำราญขอเพลงสาวชัยภูมินะครับผมจริงๆผมเริ่มร้องบ่อยนะพี่สำราญบ่อยมากขึ้น มีขอปุ๊บผมจะร้องทันทีเลยผมเหมือนกับไออายนิดๆแต่ว่าตอนนี้ไม่อายแล้วครับเพราะว่ารู้ว่าเพลงนี้ทำให้มวลชนมีพลังนะครับจะลองเติมพลังให้ท่านนะครับ ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิแม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรน้องคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หลอกจนสุดเขตทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงราวรานเข็ดแวจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ ผู้เขียวฝั่งพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงคอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน สาวชัยภูมิอายรู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อายหลงใจพะวงราวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรน้องคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโสธร จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ ผู้เขียวฝั่งพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงคอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน สาวชัยภูมิหมายรู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อายหลงใจพะวงราวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล โอ้โห แดดล่มลมตกทุกอย่างเป็นใจหมด ตอนนี้พี่น้องร่วม รวมกันได้เยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวแค่ก็จะเต็มแล้วซ้ายมือดีไม่นาน <laughs> ไม่มีที่เป็นของใครครับใครมาเวลาไหนก็คือได้เวลานั้นใช่ไหมครับพี่น้อง เป็นของพี่น้องทุกคนเป็นของประชาชนทุกคน ขอเสียงนกหวีดดังๆจากสวนลุมหน่อย เสียงนกหวีดกรีดร้ องกองอาณา เป็นสัญญา ประชาราชดำเนิน เสียงนกหวีดกรีดร้องของอาณา เป็นสัญญาประชาราชดำเนิน รองเท้าผ้าใบใจถึงถึงออกมาเดิน ราชดำเนินเพื่อประชาธิปไตย รวมเลือดเนื้อหัวใจให้คงมั่น สู่คืนวันเวลาฟ้าสดใส ทะมินดำครอบงำเมืองไทย ไล่ให้มันออกไป ไปให้พ้นแผ่นดิน เสียงนกหวีดจากประชาชน สุดจะทนเห็นบ้านเมืองถูกย่ำยี พาหัวใจ ลุกขึ้นมาเถิดคนดี แผ่นดินนี้แผ่นดินไทยของทุกคน เอ้าเป็ดเป็ดเป็ด ดังๆ เสียงนกหวีดกรีดร้องกองอาณา เป็นสัญญาประชาราชดำเนิน รองเท้าผ้าใบใจถึงถึงออกมาเดิน ราชดำเนินเพื่อประชาธิปไตย รวมเลือดเนื้อหัวใจให้คงมั่น สู่คืนวันเวลาฟ้าสดใส ทะมินดำครอบงำเมืองไทย ไล่ให้มันออกไป ไปให้พ้นแผ่นดิน เสียงนกหวีดจากประชาชน สุดจะทนเห็นบ้านเมืองถูกย่ำยี พาหัวใจ ลุกขึ้นมาเถิดคนดีแผ่นดินนี้แผ่นดินไทยของทุกคน พาหัวใจ ลุกขึ้นมาเถิดคนดี แผ่นดินนี้แผ่นดินไทยของทุกคน พาหัวใจ ลุกขึ้นมาเถิดคนดี แผ่นดินนี้แผ่นดินไทยของทุก โอ้โหคึกจริงๆ <laughs> ว่าไงนะครับ โอ้โหเห็นไหม อันตรายมากนะประทีปปลุกตั้งแต่หัววันเนี่ยวันนี้ <laughs> ขออนุญาตเบรกนะนักร้องเป็นลมนี่อันตรายแหละ <laughs> ข้างล่างนี่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ขออนุญาตร้องเพลงช้าๆนึกถึงครูบาอาจารย์นิดหนึ่ง ผมไปแจ้งวัฒนะมาประมาณช่วงบ่าย ไปรายงานตัวเหมือนที่พี่สำราญว่าแหละครับ ต้องไปทุกเดือนเดือนละครั้ง ไปเยี่ยมแจ้งวัฒนะ ผมจะไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปเล่นที่นู่น แต่ได้ทราบทราบข่าวมาว่าหลวงปู่อาพาธตอนนี้ก็ คิดว่าดีขึ้นแล้วนะครับขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ กราบนมัสการหลวงปู่ถึงแจ้งวัฒนะด้วยนะครับ หลวงปู่พุทธอิสระ ท่านเป็นพระนักประชาธิปไตย เป็นพระผู้มีแต่ให้ ให้ทำนำทางแผ่นดิน ผู้คนเดือดร้อน เข้าไป บรรเทา จากหนักเป็นเบา ให้เท่าเทียมกัน หลวงปู่พุทธอิสระ ท่านรักษานิติรัฐนิติธรรม เพื่อชูชาติไทยให้งามล้ำ ให้มียุติธรรมบนแผ่นดิน หากคนเรามี ศีลสมาธิปัญญา จะช่วยนำพา สู่สันติสุข หลวงปู่พุทธอิสระ ท่านเป็นพระนักประชาธิปไตย เป็นพระผู้มีแต่ให้ ให้ทำนำทางแผ่นดิน คนเดือดร้อน เข้าไป บรรเทา จากหนักเป็นเบา ให้เท่าเทียมกัน